สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด รายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายให้นางนิรมนสารทรัพย์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมโครงการอบรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่บุคลากรในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เปิดอบรมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดตราด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด วันที่ หนึ่ง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด จัดอบรมโครงการส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกห้า โดยมีนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเป็นประธาน ให้เปิดพิธีและบรรยายพิเศษ โดยนายคณิตจุติลักษณ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวปวริศาอุตสาหะ นักวิชาการแรงงาน นางสาวกัญญาอามัด นักวิชาการแรงงาน และผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด บรรยายให้ความรู้แก่แรงงานหญิง ณ ห้องประชุมบริษัท โกลเด้นคอสเมติก จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด และนายสรวัฒน์ ทิพยฐานันท์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมลงพื้นที่ประเมินความพร้อมการนำแรงงานกัมพูชา ทำงานตามมาตรา หกสิบสี่ จังหวัดตราด ซึ่งเป็นแนวทางการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้สามารถรองรับแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาทำงานตามแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด และนางสาวไอรดาหนูกระแส เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยมีนายชำนาญวิทย์ เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธาน ณ ศาลาประชาคมจังหวัดตราด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนารูปแบบการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการในจังหวัดให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูง จังหวัดตราด ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โดยมีนายณรงค์เทพเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธาน ณ ห้องประชุมพลอยแดง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดตราด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ตามหลัก ห้า ส และร่วมรณรงค์ทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์รอบศาลากลางจังหวัดตราด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด รับมอบเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจร ตามโครงการส่งเสริมอาชีพปลูกฟ้าทะลายโจรสู้โควิด สิบเก้า จากนายยิ่งยศพันเอี่ยมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราด วันที่ สาม มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมประชุมคณะกรรมการประเมินผลการควบคุมภายในระดับหน่วยงานของรัฐ โดยมีนายณรงค์เทพเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธาน ณ ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางชั้น สี่ จังหวัดตราด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายให้นางปิยพรบุญโกสุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมอบรมการใช้ชุดเครื่องมือสำหรับการบูรณาการความเสมอภาคทางเพศและความครอบคลุมทางสังคม ผ่านระบบ ไมโครซอฟท์ ทีม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด วันที่ สี่ มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายให้นายสรวัตรทิพยฐานันท์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมตรวจสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปในจังหวัดตราด ตามอำนาจหน้าที่ของคณะทำงานเฝ้าระวัง ตรวจสอบป้องกันและแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจำนวน สอง แห่ง